เวลา เก้านาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม พระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่หนึ่งทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาและปริญญาตรีจำนวน สิบเอ็ด รูป ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน เกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน สี่ คน เกียรติบัตรแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณจำนวน เจ็ด คน โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณด้วยซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลจะขอพระราชทานเฝ้าถวายเกียรติบัตรต่อไป จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สองพันเก้าร้อยสาม คนและพระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาและมีภาระหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องสร้างสรรค์อนาคตอันรุ่งเรืองแก่ตนเองและสังคมส่วนรวมข้าพเจ้าใคร่จะปรารภกับท่านถึงคุณสมบัติประการหนึ่งซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติกิจการงานคือความมีวิจารณญาณ วิจารณญาณนั้นหมายถึงปัญญาที่สามารถหยั่งรู้และวินิจฉัยเหตุผลต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบและถูกต้อง ผู้มีวิจารณญาณจะไม่หลงเชื่อตามสิ่งใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดโดยง่ายและไม่ด่วนหวั่นไหวไปตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับแต่ตระหนักถึงความรู้ความเป็นจริงได้ด้วยการใคร่ครวญหาเหตุผลโดยใช้หลักคิดอันถูกต้องเที่ยงธรรมปราศจากอคติ โดยในนี้บุคคลก็จะสามารถจำแนกแยกแยะความจริงความเท็จรวมทั้งสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษได้อย่างเที่ยงตรงทำให้รู้ทันคนรู้ทันโลกสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคงและประกอบกิจงานกิจการงานให้สำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามสร้างเสริมคุณสมบัติข้อนี้ให้มีขึ้นในตนโดยระลึกไว้เสมอว่าสังคมใดประกอบด้วยบุคคลที่มีวิจารณญาณสังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ชุดใจกว้างใหญ่ทั่วขอบฟ้าไทยเป็นการแสดงบอดี้เพอร์คัชชั่นผสมผสานกับดนตรีจีนและภาษามือประกอบการแสดง